มีความรู้สึกว่ามันอะเสียวที่ปลาย
Oh no!
บางทีเงี้ยนั่งมอเตอร์ไซค์พ่อไปอย่างงี้ใช่ไหมช่วงจังหวะการเบรกอะค่ะจะแบบดึงเข้าไปอะไรอย่างงี้นะคะ ที่ช่วง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยก็มาอัปเดตจมูกนะคะ ของเตยที่ทำมาแล้วทั้งหมดประมาณ 6 เดือนกว่าๆเกือบ7 เดือนแล้วนะคะ ก็ล่าสุดก็ไปอัปเดตกับคุณหมอนะมาเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนี่เองนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเตยให้ดูเป็นจมูกก่อน อันนี้เป็นภาพทางด้านซ้ายมือของเตยนะคะ ก็จะเห็นว่าเตยอ่ะคือมีสันขึ้นมาเยอะมากเลยนะ จากตั้งแต่ทีแรกถ้าเกิดใครกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เตยได้ทำรีวิวไว้ช่วงครั้งแรกที่ทำใช่ไหมคะ ก็คือมันจะบวมแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นสันชัดเจนนะคะ นี่แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ อ่ะมันก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ทุกคนอาจจะเห็นความโด่งของสันเตยอะค่ะ ไม่เท่ากันแต่ละข้างเตยรู้สึกว่าทางด้านซ้ายอะมันจะมีความแบบสวยกว่าเนาะแล้วก็ถ้าเกิดทางด้านขวาเนื้อมันอาจจะเป็นแบบงุ้มๆต่างกันกับทางด้านซ้ายของเตยนะคะ เนื่องจากว่า ตรงเนี่ยค่ะตรงฐานจมูกของเรามันไม่เท่ากันเนื้อจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบเราจะเห็นความโด่งของอะไรของมันอย่างเงี้ยก็เลยแบบเลยไม่เท่ากันเนาะน้องๆหลายคนนะคะ ก็ถามเตยเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ในคลิปเก่าว่าแบบพี่เตยแล้วจะรูจมูกพี่เตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แก้หรือยังเตยก็ยังไม่ได้แก้เนาะเพราะว่าเนื่องจากถ้าเราจะทำการแก้จมูกอะค่ะเตยจะต้องทำการผ่าตัดแบบ open นะคะ เพื่อที่จะ แก้พวกโพรงตรงนี้ให้มันเท่ากัน ซึ่งการผ่าตัดแบบ open เตยก็ เอาตรงๆก็คือมันไม่ได้กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันอะไรของเตยมาก เวลาที่เราเจอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองมุมตรงหรือว่าทุกคนเราก็จะแบบไม่ได้มาแบบมองมุมเสยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันค่อนข้างที่จะแก้จากของเก่าเตยอะค่ะ ขึ้นไปค่อนข้างมากเตยก็เลยรู้สึกว่ามันเห็นข้อเสียตรงนี้ลดลง ก็เลยคิดว่ายังไม่ได้จะมีความจำเป็นที่จะต้องแบบไปผ่าตัดไปเจ็บตัวหรือว่าไปเสียเงินเพิ่มเติมเนาะแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ทำมาแล้วอยากจะไปทำเพิ่มเติมคือมันก็ได้มันก็แล้วแต่นะคะ ยังไงก็ได้แต่สำหรับเตยเนาะเตยก็คือยังไม่ได้ไปแก้นะคะ นี่ ก็คือยังมีความแบบไม่เท่ากันอยู่นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่ทำให้มันดีตั้งแต่ทีแรกนะคะ เนื่องจากว่า เตยไปปรึกษาคุณหมอน้ำมานะเตยก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม เราถึงไม่ทำตั้งแต่ทีแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณหมอก็คือแจ้งให้เตยทราบแล้วว่าการที่เราจะใส่ซิลิโคนนะคะทุกคนมันสามารถใส่ได้แค่อย่างเดียวคือตรงๆแบบนี้ มันไม่สามารถที่จะใส่ ซิลิโคนแล้วตะแคงไปให้เพื่อที่จะยกมุมซ้ายหรือมุมขวาของคุณขึ้นมาให้รูจมูกมันเท่ากันนี้มันไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้มันเท่ากันมีทางเดียวก็คือผ่าตัดแบบ open อันนี้เท่าที่เตยรู้นะก็คือผ่าตัดแบบ open แล้วก็อาจจะเย็บแก้ภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันกลับมาแบบโอเค ซึ่งตอนนี้เตยก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคต มีเงินทุน หรือว่าต้องการทำให้มันดีขึ้น perfect ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะแล้วก็นี่นะคะ ความรัดแกนของมันเห็นไหมคะว่าช่วงถ้าเกิดทุกคนย้อนกลับไปดูก็จะเห็นว่าตรงหัวคิ้วของเตยอะค่ะประมาณสัก 2-3 เดือนแรกอะคือถ้าพอตรงนี้มันยุบแล้วใช่ไหมคะตรงนี้มันจะยังมีความบวมอยู่แต่ตรงเนี้ยมันหายไปหมดแล้วค่ะทุกคนแล้วมันก็ รัดแกนดีขึ้นนะคะแล้วมันก็จะรัดขึ้นไปอีกเรื่อยๆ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 ทุกๆปีเนาะแล้วเตยก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอคะตอนนี้เตยอะมีความรู้สึกว่ามันอะเสียวที่ปลาย อะ คือความรู้สึกตัวนี้มันแย่มากเพราะว่า เวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาสิ่งแรกที่เราจะไปหาคืออะไรคะ Google <laughs> พอเราไปหา Google น่ะคือใน Google ก็บอกว่าอาการของ จมูกทะลุจะมีอาการยังไงบ้างก็คือมีอาการเสียวมีอาการปลายใสแล้วเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือของเตยมันไม่ได้มีอาการปลายใสหรืออะไรเลยเนื่องจากว่าเตยไม่ได้ทำสูงแต่ มันมีอาการเสียวที่ปลายทางด้านนี้ค่ะแต่ว่าทางด้านเนี้ยรูปอย่างเงี้ยไม่รู้สึกอะไรเลยนะเสียวความรู้สึกมันเป็นยังไงก็คือมันจะรู้สึกว่า มันสัมผัสได้ถึงเส้นประสาทที่มันรู้สึกขึ้นไปถึงบนเนี้ยทุกคนเวลาที่เราจับแค่ตรงเนี้ยนะคะเนี่ยแค่แตะแค่เนี้ยก็จะรู้สึกได้ถึงแบบมีความรู้สึกขึ้นไปได้อะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนที่เรากดตรงเนี้ยเราแบบไม่รู้สึกอะไรแล้วก็รู้สึกแต่เฉพาะจุดใช่ไหมคะแต่เนี้ยมันก็จะแบบมีความเชื่อมโยงถึงเส้นประสาทขึ้นมาข้างบนอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้รู้สึกเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะเตยก็เลยรู้สึกกังวลว่าเอ๊ะมันจะมีโอกาสหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ตรงเนื้อตรงนี้ของเตยอะค่ะมันลาบพอมันลาบเสร็จอะมันอาจจะแบบมีการทำให้ซิลิโคนอะมันดันเอาไว้เยอะเปล่าแล้วแบบกลัวในอนาคตอีกหลายๆปีมันอาจจะแบบมีโอกาสทะลุหรือเปล่าเพราะว่ามันมีอาการเสียวมาไงคะเตยก็เลยแบบปรึกษาคุณหมอวันที่ นัดคุณหมอไปพบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอนัดไปพบ นะคะคือเตยก็ถามเลยว่ามันเป็นอย่างนี้อาการอย่างนี้อย่างนี้ก็เล่าให้เขาฟังคุณหมอก็บอกว่าของเตยอะค่ะคือมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่แบบว่าไม่ใช่ไม่เป็นไปได้นี่คือไม่ใช่ทะลุนะคะแต่หมายความว่าเป็นไปได้ที่จะมีอาการรู้สึกเสียวเนื่องจากเนื้อของเรามันไม่เท่ากันแต่ไปถามคุณหมอว่าแล้วถ้าเกิดอีกนานๆมันจะทะลุไหมเขาก็บอกว่าไม่ทะลุไม่ทะลุแน่นอนนะคะเพราะว่าเนื้อของเตยอะก็คือมันพอดีกับซิลิโคนแล้วก็ก่อนทำอย่างที่เตยบอกว่าเตยคุยกับคุณหมอดีแล้วว่า เผื่อเนื้อเอาไว้สำหรับในอีกอนาคตที่มันจะบางอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือแบบไม่ต้องกังวลในส่วนนี้เนาะแล้วเวลาไปหาคุณหมอนะคะทุกคนก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าอย่างเตยไปหาคุณหมอปกติดั้งเราเองเวลาเราทำมาเราจะไม่ค่อยโดนใช่ไหมคะทุกคนแต่เวลาเราไปหาคุณหมอคุณหมอเขาจะหยิกขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ เขาจะแบบดันขึ้นมาเยอะมากโดยที่ตัวเองยังไม่กล้าทำเลยอะแต่คุณหมอเขาก็คงรู้ว่าแบบทำอะไรได้เท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหยิกขึ้นมานะคะทุกคนและเนื้อข้างบนของเตยอะค่ะคือมันยังเหลืออีก อันนี้เตยไม่กล้าดันขึ้นมานะเพราะว่าแบบกลัว <laughs> ยังกลัวอยู่นะคะก็คือแบบเขาก็จะหยิกเนื้อข้างบนขึ้นมาแล้วเนื้อเตยยังเหลืออยู่อีกนิดนึงนะคะคุณหมอก็บอกว่าในอนาคตถ้าน้องเตยอยากได้โด่งกว่านี้ค่ะก็สามารถทำได้นะคะแต่เตยถามว่าแล้วถ้าเกิดคือเตยอะโด่งเตยก็โอเคแล้วเตยแบบไม่ได้ซีเรียสแต่เตยอยากได้หยดน้ำเพิ่มอะเห็นไหมคะว่า จมูกมันอาจจะยังสั้นไปนิดนึงแต่ว่าเตยอยากได้หยดน้ำเพิ่มคุณหมอก็หยดน้ำก็คือตรงนี้นะคะคุณหมอก็บอกว่าเตยอะทำโด่งได้แต่จะทำหยดน้ำเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าเนื้อตรงนี้ค่ะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยมันตึงแล้วเห็นไหมคะมันตึงแล้วมันไม่สามารถมันไม่มีเนื้อเหลือแล้วถ้าเกิดว่าใครที่เนื้อเยอะๆบริเวณเนี้ยค่ะจะสามารถทำหยดน้ำได้อีกแต่เตยทำไม่ได้แล้วถ้าทำก็จะเสี่ยงต่อการทะลุบริเวณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือทำไม่ได้แล้วเพราะว่าเวลาเราใส่ซิลิโคนอะปีกจมูกอะค่ะมันจะยาวมาถึงตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้แล้วเนาะถ้าเกิดอยากโด่งได้อีกก็แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดเราไม่มีหยดน้ำแต่เราโด่งขึ้นไปอะค่ะหน้าเราก็จะดูดุเพราะฉะนั้นก็ก็อย่างนี้ไปดีกว่าแล้วก็เราก็รู้สึกแบบมันก็พอดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็โอเคก็ข้ามข้อนี้ไปนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มีอาการเป็นภูมิแพ้นะคะหลังจากทำเป็นยังไงบ้างคะเตยจามบ้างหรือเปล่าอะไรบ้างหรือเปล่านะคะพอดั้งเตยหายเสร็จอะค่ะประมาณ 3-4 เดือนนะเตยก็กลับมาจามปกติเลยค่ะจามแบบจามเหมือนในชีวิตประจำวันนะคะจามแรงแรงแบบแรงแล้วแรงอีกแต่ก็พยายามแบบเบาได้เบานะคะช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ปล่อยเต็มที่แต่พอหลังๆก็คือจามแบบปกติเลยแต่จะพยายามไม่เอานิ้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เข้าไปแคะหรือแบบเช็ดมันแรงๆนะคะเวลาที่เตยสั่งหรืออะไรเงี้ยเตยจะใช้บีบเป็นช่วงปีกจมูกนะคะเตยจะไม่บีบช่วงแกนข้างบนหรือว่าช่วงปลายตรงนี้นะเพราะว่ามันก็จะเสี่ยงต่อการไปกระทบกระเทือนมันเพราะว่าจมูกเรามันยัง ไม่ได้เต็มร้อยนะคะแล้วก็มันก็ไม่ควรทำด้วยต่อให้หาเต็มร้อยแล้วเตยคิดว่าก็ควรจะแบบรักษามันเอาไว้ตลอดเนาะ ก็จะบีบแค่ช่วงนี้นะคะเวลานั้นก็จะมีสำลีก้านยาวค่ะจะพกติดบ้านเลยเมื่อก่อนจะไม่เคยมานั่งแบบใช้สำลีในการเช็ดจมูกอะไรอย่างงี้นะแต่เวลาเตยเป็นหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเตยก็จะใช้ตัวนั้นน่ะสำลีก้านที่เอาไว้ทำแผลค่ะ ก็คือจะเอาไว้แบบทำความสะอาดจมูกตลอดก็จะซื้อติดบ้านเอาไว้เลยเป็นไซส์เล็กไซส์อะไรไซส์ใหญ่ก็แล้วแต่ว่า รูจมูกของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ตามมานะคะจากคนที่ทำจมูกแล้วก็คือ1ความมั่นใจ2แต่งหน้าง่ายมากแต่งหน้าง่ายขึ้นเนี่ยอันนี้คือเลยแบบแต่งหน้าอ่อนๆมาให้ทุกคนเห็นนะคะว่า มัน ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะแสงถ้าเกิดแบบเป็นแสงที่พอดีอันนี้สว่างมันจะสว่างขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าแบบเนี่ยเราแค่หันข้างแค่เนี้ยแล้วเราไล่จมูกอีกแค่นิดเดียวอะค่ะคือมันก็จะขึ้นเห็นเป็นสันเลยนะทุกคนสันแบบชัดเจนมากนะคะเนี่ย เตยไลท์มาแค่นิดเดียวเองเห็นแบบบางๆเลยไม่ต้องไลท์เยอะก็คือหน้าเราก็จะแบบเห็นเชฟมากขึ้นเห็นไหมนี่คือโหนกอ่ะนี่ก็ข้ามมาเป็นสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างอะตาเตยเราจะดูคมและที่สำคัญนะคะใครที่เสริมจมูกมาเตยบอกเลยว่าอย่างเตยอะไม่ได้ผอมลงหรือว่าอะไรนะคะช่วงที่เตยอัดคลิปอะไรเงี้ยคือเตยก็อ้วนตามปกติของเตยน้ำหนักแบบ ขึ้นลง58ถึง60ประมาณนี้นะคะ อยู่ตลอด แต่คือแบบช่วงแรกที่ทำมาก็คือคนที่บ้านก็จะทักว่า เออเตยดูหน้ายาวขึ้น ดูแบบดูเหมือนคนผอมลงอ่ะเพราะว่าด้วยความที่สันจมูกมันทำให้มันแบบให้มันเห็นโครงหน้าชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ หน้าเราก็จะดูแบบไม่ได้อ้วนเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ย อ้วนแบนๆอะไรเงี้ยค่ะ หน้าเราจะดูผอมลง เพราะเพื่อนเตยก็ทักว่าเอ๊ะดูผอมลงหรือเปล่า แต่ทั้งที่เตยไม่ได้ผอมลงนะคะ มันเป็นโครงหน้าที่แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของการที่เราจะแก้จมูกให้โด่งขึ้นนะคะ ถามว่ามันมีวิธีแบบไม่ให้ทะลุเลยไหมมันมีนะคะทุกคนมันเป็นวิธีการ ใส่กระดูกซี่โครงของเราเข้าไปนะคะนี่เตยก็ปรึกษาคุณหมอมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดแบบเตยอยากให้ มันโด่งปลายมีหยดน้ำด้วยและแบบไม่ทะลุแน่นอน 100% โดยที่แบบถ้าเราดูแลรักษาดีด้วยอะไรเงี้ยก็คือการใช้กระดูกซี่โครงของเรานะคะมันจะเป็นกระดูกซี่โครงอ่อนเนาะก็สามารถเอามาผ่าตัดนะคะแล้วก็ใส่ลงไปได้ทีเนี้ยก็คือจะแบบพวกดาราหรือพริตตี้หรือหลายๆอาชีพที่เขาทำอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามอะเขาก็จะ ใช้เป็นกระดูกซี่โครงเนาะแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็คือค่อนข้างสูงนะคะทุกคนสูงมากแต่ว่าก็ ทำออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเหมือนกันเนาะถ้าเกิดใครมีเงินพอแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะมีโรงพยาบาลที่ไว้ใจได้ก็สามารถทำได้นะคะเตยว่าอันนี้มันก็สวยสวยเหมือนกันสวยเลยแหละ ก็แนะนำเนาะแล้วก็ถามว่าเตยคะเตยทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเคยมีแบบอุบัติเหตุหรือว่าแบบเผลอชนเผลอกระแทกกระทบกระทั่งมันบ้างหรือเปล่าเตยบอกเลยนะคะว่ามีค่ะมีแน่นอนอยู่แล้วนะคะแบบบางทีเงี้ยนั่งมอเตอร์ไซค์พ่อไปอย่างงี้ใช่ไหมแบบแล้วช่วงจังหวะการเบรกอะค่ะแล้วหน้าเราอยู่แบบว่าใกล้ๆพ่อพอดีเงี้ยมันก็จะแบบดึงเข้าไปอะไรอย่างงี้นะคะที่ช่วงปลายมันก็จะมีความรู้สึกไม่ได้เจ็บนะคะแต่จะรู้สึกว่าอุ๊ยจมูกฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะแบบมันจะรู้สึกได้ถึงว่า มันมีการ แบบเหมือนแบบเหลือเรากดซิลิโคนนะคะก็คือมันมีการแบบยุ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 บเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ไม่อะไรค่ะก็ทำให้เราได้รู้ว่าซิลิโคนที่เราใส่มามันมีความยืดหยุ่นนะอ่ะอันนี้เป็นการพิสูจน์ละหนึ่งนะคะเพราะว่าเตยสัมผัสได้หลายๆครั้งเลยว่าเวลาที่แบบเผลอๆนอนแล้วแบบมือปัด จมูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้เลยว่าแบบ มันยุบลงไปอะค่ะทุกคนช่วงสันอะมันแบบมันมีความแบบหยุ่นอะมันมีความหยุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่าซิลิโคนเรามีความเด้งนะคะอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ได้เนาะว่าซิลิโคนที่เราใส่มาก็เลยเตยถึงเน้นว่าแบบอยากให้เป็นเกรดดีๆนิดนึงนะคะมันก็จะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงเนาะแล้วก็จะแบบไม่แข็งไม่รู้สึกเจ็บอะไรเงี้ยแล้วก็เตยมีทริปดำน้ำนะคะช่วงปลายปีอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยปรึกษาคุณหมอว่า ถ้าเกิดเตยจะดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยสามารถดำได้ไหมเพราะว่าเพิ่งทำมาได้6เดือน แบบว่ามันอาจแผลเผลอมันหายสนิทแล้วแหละแต่แรงดันน้ำนะคะทุกคนก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าถ้าเกิดเตยดำสัก10เมตรอะไรเงี้ยค่ะจะมีผลไหมคุณหมอก็บอกว่าดำได้แต่ว่าถ้าเกิดลึกๆกว่านั้นก็ไม่อยากแนะนำนะคะเพราะว่ามันก็เรื่องของแรงดันนี่แหละค่ะมันก็จะมีผลเนาะเพราะว่าตัว ตัวซิลิโคนกับเนื้อเรามันยังไม่ได้รัดขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดลงไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันรัดมากๆ แรงกดดันมันดันน้ำมันมากๆ มันอาจจะทำให้เราอะ ปวดรู้สึกปวดได้เนาะ แล้วอาจจะมีเกิดการอักเสบอะไรเงี้ยเกิดขึ้นก็ยังดีกว่าเนาะ ก็ดำแค่แบบผิวเผินดำดูปะการังสวยๆพื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้แล้วก็เรื่องของการใส่แมสในการดำน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือหน้ากากดำน้ำก็อย่าพยายามให้มันไปกดทับช่วงจมูกเรานะคะ ถ้าเกิดยิ่งใครเสริมโด่งๆเงี้ย ยิ่งต้องหาแมสที่มันสามารถ ครอบจมูกของเราและมีพื้นที่เหลือด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดมันไปกดมากๆอะไรเงี้ย ก็อย่างที่เตยบอกก็คือมันอาจจะมีการอักเสบหรือว่านู่นนี่นั่นเกิดกลับมาได้แล้วก็จะแบบไม่ปลอดภัยกับตัวเองด้วยเนาะก็ต้องระวังเอาไว้นะคะ ข้อนี้ แล้วเตยขาในส่วนของเนื้อเยื่อรองจมูกล่ะคะ เนื้อเยื่อรองปลายจมูกล่ะก็เตยไปคลินิกมานะคะ ก็ล่าสุดก็คือไปถ่ายภาพมาแล้วเดี๋ยวเตยจะขึ้นให้ดูเนาะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตอนนี้จะเป็นเนื้อเยื่อรองปลายจมูกนะคะ ซึ่งตอนนี้คือทางเอมม่าเตยเห็นว่าเขาก็มีพัฒนาการในเรื่องของแบบ มีเป็นแบบเนื้อเยื่อรองบนข้างบนรองด้านข้างรองแบบโอ้รองเยอะไปหมดเลยนะคะ คือ สำหรับใครที่จะไปศัลยกรรมช่วงนี้ก็คือมันมี ตัวเลือกให้เลือกเยอะมากนะคะ ก็ลองเลือกกันดูเนาะว่าแบบไหนมันจะช่วยทำให้จมูกเราดูละมุนมากยิ่งขึ้นเนาะลองเลือกกันดูนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นแบบที่เตยใส่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าตัวสี่เหลี่ยมๆเอามารองปลายตรงนี้ แล้วเตยถามว่าคุณหมอคะด้วยความที่ตัวเนี้ยมันเป็นเนื้อเยื่อเทียมมันจะหายไปไหมพอแบบระยะเวลาผ่านไปนานๆอะไรเงี้ยค่ะมันแบบคุณหมอเขาก็บอกว่าหายไป แต่ว่าหายไปเนี่ยคือมันก็จะยังเป็นการติดอยู่กับเนื้อปลายจมูกเราอะค่ะ มันจะมาเสริมสร้างกับเนื้อปลายจมูกเราให้มันแข็งแรงขึ้นเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่แบบมีปัญหาเกิดแบบไปถอดซิลิโคนออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือคุณจะไม่เห็นเนื้อเยื่อที่หมอเขาเย็บใส่กับตัวซิลิโคนตั้งแต่ที่แรกอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ติดออกมากับตัวซิลิโคนนะ แต่ว่ามันจะมาแล้วตัวเนื้อเยื่อถ้าเกิดมันนานไปแล้วค่ะ มันก็จะแบบเป็นเหมือนเป็นเนื้อเดียวกับจมูกเราไปอะไรเงี้ยค่ะทำให้แบบผนังกั้นจมูกของเราช่วงปลายอ่ะมันแข็งแรงยิ่งขึ้นเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะนี่ก็ไปหาคำตอบมาให้แล้วเนาะ <laughs> เธอแล้วก็ตอนนี้ฉันอ้วนขึ้น <laughs> เดี๋ยวเตยจะไปทำคลิปลดน้ำหนักกันนะคะทุกคนว่าเตยจะลดได้กี่กิโลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเตยอ้วนขึ้นนะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่า หน้าน้องเตยโอเคนะคะ คิ้วมีนะคะโหนกแก้มก็คือมีเนาะเวลาแบบยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะโหนกแก้มมีดั้งมีแล้วนะคะ ปากก็ โอเคหมดเลยเนาะคางเคิงก็มีกำลังดีนะคะ แต่ว่าคุณหมอแนะนำว่าให้ไปฉีดแฟตนะคะ แฟตคือช่วงนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมที่มันบวมๆออกมาตรงนี้นะคะ เป็นแก้มอมอะไรของเราสักอย่างเนาะ ก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าน้องเตยฉีดมันก็จะเห็นแบบว่าเป็นกรอบหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่เตยก็บอกคุณหมอว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เพราะว่าขอลดความอ้วนก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เตยแบบลดน้ำหนักลงไปอย่างเงี้ยแก้มช่วงนี้มันก็จะลดลงไปด้วยเหมือนกัน มันจะมีความตอบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วโดยส่วนตัวเตยชอบหน้าที่เป็นโครงออกเหลี่ยมนิดๆนะคะ เหมือนกัน เพราะว่ามันมีความแบบเก๋ๆดีอะเตยชอบนะเตยชอบความที่แบบมันมี แต่ว่าแก้มตอนเนี้ยก็คือเยอะไปนะคะแต่ว่าอยากให้เห็นเป็นเชฟแบบเชฟกรอบหน้าอย่างเงี้ยเหมือนกัน ก็เลยเดี๋ยวขอลดความอ้วนก่อนนะคะเพิ่งจะแบบได้สูตรการออกกำลังกายมาเนาะก็เดี๋ยวลองให้ทุกคนดูกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทราบว่าเอ๊ะได้ผลหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะโดยจับเวลาทั้งหมด1เดือนเนาะเดี๋ยวลองดูกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ไปฉีดแฟตกับคุณหมอนะคะก็ เดี๋ยวลองลดน้ำหนักก่อนว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ถ้าเกิดลดน้ำหนักจริงๆแล้วมันที่สุดแล้วแล้วมันยังหน้ามันยังตุมๆอยู่อะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันค่ะเพราะว่าเวลาที่เราไปฉีดแฟตอะค่ะคือมันก็ไม่ได้อยู่ได้ตลอดไปเราก็ต้องแบบไปเติมเรื่อยๆมันไม่เหมือนกับการแบบศัลยกรรมที่เป็นแบบทำดั้งอะไรอย่างเงี้ยที่มันก็จะอยู่ไปตลอดนานๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องมานั่งเพิ่มเนาะเพราะว่าใจจริงก็เอาง่ายๆคือไม่ได้อยากเสียตังค์นะคะ <laughs> แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกคนนะคะที่กำลังหาข้อมูลที่จะไปทำจมูกใหม่อยู่เนาะอยากให้ทุกคนเน้นเหมือนเดิมนะคะอย่างที่เตยเคยย้ำว่าเน้นทรงที่คลินิกนั้นนะคะทำได้สวยความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ถึงเราจะอยากสวยแค่ไหนก็ตามแต่ความปลอดภัยคือต้องมาอันดับแรกนะคะทุกคนให้ดูคลินิกนั้นๆดีๆอย่าเน้นว่าอยากได้ราคาถูกได้ราคาโปรโมชั่นหรือว่าแบบแม้กระทั่งการเข้าไปดูรีวิวนะคะก็ต้องดูให้ดีว่ารีวิวนั้นมันแบบคือมีการจ้างมาหรือเปล่าหรือว่าทำรีวิวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใช้รูปภาพเดิมๆคนเดิมๆมุมเดิมๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนต้องสังเกตดีๆนะคะแล้วก็ เตยใช้วิธีการที่แบบถ้าเกิดเตยเห็นว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตยก็จะแบบถ้าเกิดคนคนนั้นเตยสามารถทักเข้าไปถามเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเตยก็จะแบบพยายามเข้าไปคอมเมนต์ถามเขาว่าสะดวกตอบไหมคะแบบว่าเตยสนใจที่จะไปทำคลินิกนี้หรือว่าโรงพยาบาลนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่ายังไงช่วยแนะนำเตยหน่อยได้ไหมว่าเขาดีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี ที่เตยเคยทักไปถามเขาเขาก็จะให้ผลตอบรับกลับมาค่อนข้างดีนะคะเขาก็จะบอกว่าแบบไปทำมาจริงๆค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูแบบว่าเนี่ยดีมากเลยพามากี่วันกี่วันแล้วไม่บวมเลยอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ให้ผลตอบรับกับเตยค่อนข้างดีอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ให้คำแนะนำเตยในวันนั้นเนาะก็ทำให้เตยแบบมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเตยควรจะทำกับหมอคนไหนคลินิกไหนนะคะและถ้าเกิดว่าใครที่ อยากรู้ว่าเตยทำกับคุณหมออะไรคลินิกไหนนะคะก็สามารถกลับไปดูที่คลิปที่เตยรีวิวคลิปแรกได้นะคะกดเข้าไปในช่อง พีใบเตย Channel ก็ได้นะคะแล้วก็จะเห็นเลยว่า คลิปของเตยจะมีอยู่เนาะหรือว่าเดี๋ยวท้ายคลิปเตยอะค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ก็นึกกดเข้าไปดูก็ได้นะคะเดี๋ยวเตยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ด้วยอะให้หลายๆทางเลยนะคะเผื่อใครสะดวกแบบไหนเนาะก็เข้าไปดูกันได้นะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์อีกเช่นเดิมนะคะ และเตยก็ต้องขอขอบคุณนะคะหลายๆคนที่เข้ามารับชมคลิปแรกของเตยนะคะแล้วก็บอกว่าเตยมีพัฒนาการที่ดีนะคะเสริมแล้วก็สวยขึ้นนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะก็อย่าลืมติดตามผลงานเตยเรื่อยๆนะคะเตยก็จะอัดคลิปไปเที่ยวแต่งหน้าทำผมนู่นนี่นั่นนะคะแล้วแต่ว่าณช่วงชีวิตโมเมนต์นั้นๆนะคะเตยสนใจอะไรแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นว่าแบบมันอาจจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นนะคะว่าเอามาแบ่งปันกันอะไรอย่างนี้เนาะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะก็วันนี้เนาะเตยก็หวังว่าทุกคนนะคะก็จะได้ความรู้จากการอัปเดตการทำดั้งของเตยเพราะว่าหลายๆคนน่ะก็แอบกระซิบเตยมาใต้คอมเมนต์ว่าเดี๋ยวพี่หนูกำลังจะไปทำค่ะหนูอยากได้ทรงนั้นทรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ทุกคนนะคะทำออกมาอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็มีดั้งที่สวยแล้วก็พอใจนะคะแล้วก็เข้ากับใบหน้าของตัวเองเนาะหรือถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์เตยเข้ามาได้นะคะเตยก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคำถามหรือว่าคำถามไหนที่เตยไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเวลาที่เตยไปเช็คกับคุณหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยเตยก็จะพยายามเอาคำถามพวกนี้ไปถามให้เหมือนกันนะคะเพราะว่าก็เข้าใจว่าคนที่ทำศัลยกรรมอะไรเงี้ยค่ะมันต้องการความมั่นใจค่อนข้างเยอะนะคะยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เตยด้วยนะคะครั้งหน้านะคะเดี๋ยวเตยจะมากับคลิปอะไรนะคะก็รอติดตามกันด้วยนะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย